언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌 리듬이 돼, 모든 것을 다 내.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Jurassic blockly นะครับ รอบนี้ผมจะพามาเล่นกับเจ้า Rexy remodel นะครับ ที่หลายคนเคยเห็นผมเล่นไปแล้วในเวอร์ชั่นเก่า ส่วนการฟาร์ม Indominus Rex skin Scarlet นั้นผมขอพักไว้ก่อนนะครับ เพราะฟาร์มเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักเสร็จสักที และที่พิเศษกว่านั้นคือ Jurassic blockly ยังอัปเดต map เก่าสุดของคลาสสิกกลับมาเพื่อฉลองครบรอบ 3 ปีอีกด้วย แต่บอกเลยว่าผมน่ะเล่นไม่ทันตอนนั้นหรอกครับ เพราะว่าตอนนั้นผมมาเล่นก็ตอนที่เป็นคลิปแรกคลิปกาลิเมมัสคลิปนั้นก็เวอร์ชัน map ที่เป็นเวอร์ชัน2ครับที่เป็นป่า งั้นวันนี้เราจะพามาโฟกัส และเล่นเจ้า Rexy ตัวนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ว่าจะโหดแค่ไหน ไปดูกันได้เลยครับ อยู่ไหนกันหมดว่าอยู่ไหนกันหมดว่าอุ้ยไอเบโตลองไหมลองกันหน่อยไหม ขออัด โอ้ยโดนอุ้ยโดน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  ไปชิบหายตายแน่ ตายแน่ ตายแน่กู ตายแน่เอ้ย เอ้ย โอ้ยเดียว เรียบร้อย ชนะว่ะ เออบัฟฟี่ เฮ้ยตายหาแน่ ไปไปไปเอ้ย โอ้ เห็นแล้ว เอาตายเลย ไม่ค่อยรู้ด้วยดิเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นแบบเก่าอ่ะไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นใกล้กับตรงไหนบ้าง Ember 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 โอ้โหนี้ 500 กว่า หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อย่าห้าวอย่าห้าวมาพัก โอ้ ไอ้ไททานโนบ้า มาไม่เป็นไรเอาใหม่ เฮ้ยดีเล็กมา ไม่ลองสักหน่อยดิอยากลองมานาน คำรามอะไรกัดไปหนึ่งทีไม่โดนกัดอุ้ยตบไม่โดน กัดอุ้ย ว้าวอุ๊บ เฮ้ย ลบเอาข้ามเหมือนกันนะ เฮ้ยปุ๊บ มันต้อนชมอย่างเดียวเลย ไม่โดนโอ้ จะไปเพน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 เดียวนี้เลยอ้ายไม่ทัน ตายแล้วมันวิ่งจะตายแล้วปุ๊บมันจะวิ่งช้า เฮ้ยไปแก้แค้นกัน มึงโดนนะ อุ้ยอยู่กันเป็นแก๊งเลย เฮ้ยโอ้ย ไม่โดน โอ้ย เฮ้ย ปุ๊บ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิหมูเด้งผสมวานเบลูก้ามานี่ดิ เนี่ยอ้าวเรียบร้อยโดนลุมเลย อ้าวมั่วบ้านงานมั่วบ้านงานเรียบร้อย อะไรอยู่ไทยอยู่ไทยอะไรมานี่ตายตาย ไปต่อไปต่อได้เลยเพิ่มมาแล้ว แล้วคุณเชื่อว่า มันจะเลือดน้อยกันใช่ไหมเพราะว่ามันเพิ่งสู้กันเสร็จเพราะฉะนั้นเราก็จะ เอาไอ้ตัวนี้กันเลยสไปโนเนี่ยเลือดน้อยๆ โอ้ยคือไม่ได้ นี่ตามเตีอันตียัดหน้า กัดกระชาก ฟาดลงพื้น เตะขึ้นอากาศ โจมตีตีเข้าไป เอาหมดเอาหมด มั่วบ้านงานมั่วบ้านงาน รอบใหญ่ที่สุดของแก๊ง เอ้ยบักบักลุงบัก ลุงบักลุงบัก เฮ้ย ดีเล็กกลับมา ต้องมาแก้แค้นแน่ๆเลยอย่างนี้ ตรงมาเลยวะ ลงลงลงเพนเพนเพนโอ้ยโดนลุมโดนลุม วิ่งเพนเพนโอ้ยโดนตีไอ้ สู้จนวินาทีสุดท้าย เรียบร้อย แต่ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะเอาเกิดใกล้ซะด้วยมั้งเนี่ยตามไปดิ ดู คาโนคาโน คาโนคาโน ไปไกลคาโน ไม่ใช่โจทย์ของเราตอนนี้ ตรงไปที่แก๊งใหญ่ อีกนิดเดียว เอาตัวไหนก่อน ดีเลยแล้วกัน เอาคาโนเข้ามาให้โดนเองโดนเอง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเน็ต การ ชน เอาข้ามไปโดนละ อุ้ย หน้าผา โอ้ โอ้ยมันเป็น โอ้โห ตายตาย เมื่อกี้เหมือนมีคนมาช่วยอยู่นะครับอ้าวเพื่อนจอยเข้ามานี่หว่า กูขี้เกียจเดินแล้ว กูรีตัวไปดีกว่า เดี๋ยวไปบอกเพื่อนเข้าโทรก่อน กูเจอดีเล็กอีกแล้ว ก็ได้ว่าถึงว่าแล้วเนาะช่วงนี้ดีเล็กระบาด แม่งยืนสองขาโชว์ด้วยแม่งน่าตบ เฮ้ยทาโบมาทาโบมา อย่าสู้มันนะทาโบมันโหด อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ เอ้ย มาช่วยก่อนก็ได้นะ ไม่ใช่เอาแต่เดิน โอ้ย เจอดีได้อีกแล้ว มาทำเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยกัด มองหาอะไรมองอะไรพ่อเขมรมองอะไรวะฮะเคยฟังเปล่าบาปลง
ពង វងពង ប៉ា ពង វង ប៉ា ពង វងពងប៉ាពងវងស្រីស្រីរំទីលបូតសរងស្រវឹងខ្លាំងពេលជ្រូបាត់ខោក្នុងផឹងទិញសអ100
ก็ไปฟังเพลงต้นกำเนิดบ้างบ้าไอ้บาบ เออ เออ เออโมโหโมโหเหรอฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเฮ้ย พวกเดียวกันจริงไหมเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมึงกัดกูทำไมมึงจะเอากูเหรอมึงเอามาดิมาดิมึงโดนกลางวง <laughs> โดนไปดิสมหน้าโธ่ จะมาตีกูโอ้ย มึงโดนไปเองเถอะ คลิปหน้าสำหรับใครที่รอคลิปที่เป็นก็อดซิลล่าก็รอไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวก็มาในเร็วๆนี้แหละรอมาในคลิปพรุ่ง ก็อดซิลล่าจะมาคลิปหน้าอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรหรอก
เออในช่องมึงมี ยับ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 นะ
บิว แต่ว่าไม่ยับหรอก
ยับเนี่ยเจอหน้ายับ
โอ้ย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 ดีเล็กโอ้โหสองตัว โอ้ย เอา โอ้โหหลบหลบ เอาหัวมาดิ มาเป็นสิบกูก็ไม่หวั่น ขอแม่งกูจะตัวตายอ่ะ อะไรวะเนี่ยมันมีแต่คนเล็งโจรเหรอวะฮะ ไอ้ไททานโนนี่นั่นแหละ เอ้ยพี่ นี่ว่า ลุมด้วยลุมด้วยไททานโน เอ้าตายหมดแล้วเฮ้ยไอ้นี่มาไงเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ตัวอ้อย สวยเอ้ย ไม่นะ อ้า พวกเขมรเอ้ย กลุ่มขแมร์พวกขแมร์น่ะโอ้ย เอาเกิดมาถึงโดนเลย เออ กีก้าเอามันดิ โอ้ยสองลุมหนึ่งอยู่นี่เลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ดีเล็กเป็นฝูงเลยมีหัวหน้าด้วยอะไรวะเนี่ย ดีเล็กมูบันโอ้โห อะไรเนี่ยสามตัวพ่อแม่ลูกเหรอ แม่งไล่ล่ากิก้าอยู่เนี่ยเอา อย่าไป มูบ้านงานดีกว่า ตายเป็นตาย คือกูเอาหมด เอาหมดเอาหมด เอาหมดเอ้ยเน็ต เอาหมดหลบหลังหลบหลังหลบหลังเอาหมดมาดิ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 มา มึงโดนกันเองนี่โดนกันเองนี่มึงโดนกันเองสิมึง เจ็บเจ็บโอ้โหแตกแตกลุมคนอื่นเหรอลุมคนอื่นเหรอฮะ ฮะอินโดมินาลุมคนอื่นเหรอ สู้คนอื่น มีทางสู้สิวะ โอ้ยหางใครอ่ะ โอ้ เอาละครับก็ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเอาไว้มาเล่น เจ้า Indominus Rex skin Scarlet กันนะครับ ส่วนตอนนี้เพื่อนก็ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ งั้นก็โอเคก็มีประมาณนี้แล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ